บ่เกิดเป็นลูกผู้หญิงมีหมดลูกบ่ฮู้ดอก ยอมพลีกายใจแล้วบ่คิดย้านอีหยังดอก อยากมีคนเคียงข้างบ่ได้เอาไว้แค่มาตอก ไม่ได้ต้องรับกับความกับปลอบของใคร แม้ข้างในจะเจ็บคงได้แต่ทำใจ อีกโดนปานใดสิกูหัวใจเฮาได้คืน ถึงจำต้องปวด
นางสงกรานต์ไทยติดเทรนด์ติ๊กตอกจีน ชาวจีนบอกสวยกว่ามิสฮ่องกงซะอีก ใหม่ใบเฟิร์นมินนี่หลิงหลิง คือชื่อที่ทุกคนพูดถึงว่าสวยเหมือนนางในเทพนิยาย แต่ก่อนไปฟังความปังครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจาก Doggy พี เอ็ม ถ้าอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นให้เสียอารมณ์ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ไม่มีโฆษณากวนใจเล่นวิดีโอเป็นพื้นหลังได้สบาย หรือปิดหน้าจอฟังต่อยังได้ มาพร้อมกับ YouTube Music ฟังเพลงไม่สะดุด สลับแอปก็ยังเล่นได้ สมัครง่ายๆแถมคุ้มสองต่อแบบนี้ เริ่มต้นแค่เดือนละหลักสิบเอง ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม ทักแอดมินแล้วบอกว่ามาจากช่องนิวบ๊ะบ๊ะแล้วก็รอรับบริการได้เลย บอกเลยครับว่าจู่ๆนางสงกรานต์ของไทยครับ ก็กลายเป็นไวรัลที่จีนขึ้นมาซะอย่างนั้นครับ เพราะว่าเหล่าสาวงามไทยขึ้นไปติดเทรนด์โตอินให้ชาวจีนพูดถึงกันอย่างไม่หยุดครับ ก็มาเริ่มกันที่ใหม่ดาวิกาครับ ที่หลายคนในจีนยกให้เป็นเทพธิดาแห่งสยาม ก็คอมเมนต์ในโตอินครับ บางอันถึงก็บอกว่าถ้าเทพนิยายดิสนีย์มีเจ้าหญิงคนไทย ก็ต้องเป็นใหม่ดาวิกาอย่างแน่นอนครับ ความคมความละมุนรอยยิ้มหวานๆที่ทำเอาหัวใจหนุ่มๆและสาวๆชาวจีนได้ละลายกันเป็นแถบๆครับ คือเรียกได้ว่าตกแฟนคลับเพิ่มไปแบบไม่ต้องออกแรงครับ สาวสวยคนต่อมาครับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนางเอกตลอดกาลครับสำหรับใบเฟิร์นครับก็ขึ้นชื่อเรื่องความน่ารักสดใสแล้วก็มีฝีมือการแสดงที่จับใจคนดูมาหลายปี แต่ครั้งนี้ครับไม่ได้ชนะใจแค่คนไทยนะครับชาวจีนยังบอกว่านี่แหละนางเอกตัวจริง มีคนจีนเม้นขำๆด้วยครับว่าจะเรียกเธอว่านางสงกรานต์ก็คงไม่พอต้องเรียกว่านางฟ้าแห่งเอเชียครับ สาวสวยคนต่อมาครับมินนี่ภัณฑิลาไอดอลในใจคนจีนครับก็แฟนๆชาวจีนหลายคนครับพูดว่ามินนี่ครับเหมือนไอดอลเกาหลีครับ แต่พอดูใกล้ๆครับถึงกับต้องรีบแก้ว่านี่แหละเสน่ห์แบบสาวไทยที่แท้จริงมินนี่เลยกลายเป็นสาวน้อยที่ครองใจแฟนจีนวัยรุ่นเพียบเลยครับ หลายคนถึงก็บอกว่าฉันอยากเรียนภาษาไทยเพราะเธอคนนี้เลยครับก็ท่านต่อมาครับดาวดวงใหม่ที่มาแรงที่สุดครับหลิงหลิงคองครับก็เป็นไฮไลท์ที่เด่นที่สุดของปีครับสำหรับหลิงหลิงที่กลายเป็น Talk of the Town ในโตอินเลยครับเพราะเธอไม่ได้มาแค่สวยครับแต่มีความน่ารักแบบธรรมชาติแถมมีความสดใสที่ไม่ต้องแต่งเติมอะไรเพิ่มเติมครับเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนจีนรู้สึกนี่แหละคือความสวยของจริงครับบางคอมเมนต์ถึงกับบอกว่านี่คือความงามแบบไทยๆที่ฉันเฝ้าตามหาหรือเธอไม่ใช่แค่คนสวยแต่เป็นคนที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าโลกมันสดใสขึ้น ก็ปรากฏการณ์นางสงกรานต์ก็ดังไกลไปถึงจีนครับ ปรากฏการณ์นี้ก็ทำให้เราเห็นครับว่าความงามแบบไทยๆมันไม่ได้หยุดที่บ้านเราครับ แต่กำลังกลายเป็นวัฒนธรรมส่งออกไปครองใจชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีนที่ตอนนี้กำลังหลงใหลในเสน่ห์ของสาวไทยกันสุดๆครับ ก็จากงานเทศกาลสาดน้ำครับ ก็สร้างความสนุกสร้างความสุข เรายังได้สร้างความงามส่งไปถึงประเทศจีนอีกด้วยครับ เอาละครับ ก็ไปฟังคอมเมนต์ชาวจีนกันได้เลยครับ มากันที่คอมเมนต์ท่านแรกครับ กล่าวว่า คนดังๆมักจะมีหน้าตาที่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าทำไมเจ้าลู่ซือถึงดังในประเทศไทย แถมแฟนไทยยังใหญ่กว่าจีนซะอีก ตอนที่เธอดังสุดๆก็อยู่ในกลุ่มสาวหวาน หน้าตาก็ไม่ได้สวยจนโลกหยุดหมุน แต่พอเธอไปไทยนี่บอกเลยว่าดังจนฉันงง ท่านต่อมาครับก็ได้กล่าวว่าดาราไทยหลายคนหน้าตาดูสง่างามกว่าดาราจีนอีกนะ จีนเรานี่ได้รับอิทธิพลจากญี่ปุ่นกับเกาหลีเต็มๆ แต่ฉันสิไม่ค่อยอินกับไอดอลที่อายุเกิน ยี่สิบห้า แล้วยังเล่นเป็นนักเรียนอยู่เลย ท่านต่อมาครับก็ได้กล่าวว่ากวงหลิงหลิงคือคุณหนูตัวจริง รวยแถมมีแฟนคลับเพียบ ท่านต่อมาครับได้บอกว่าจะซีดหรือจะผอมหรือจะเด็กยังไงไม่สำคัญหรอกเพราะทุกคนที่นี่สวยด้วยพลังออร่าแบบ strong girl กันทั้งนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่าต้องยอมรับเลยว่าสาวไทยสวยจริงๆ เหมือนเป็นการผสมสูตรระหว่างโครงหน้าคมแบบตะวันตก ความหวานละมุนแบบตะวันออก ผลลัพธ์ออกมาก็คืองานดีจนคนจีนใจละลาย คอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่าดาราไทยนี่ดูเด็กตลอดกาลจริงๆ เหมือนย้อนเวลากลับไปดูดารายุคก่อนๆที่หน้าใสอมตะตลอดเวลาท่านต่อมาครับก็ได้บอกว่ามีคนบอกว่ามินนี่ไม่ค่อยมีลุคไทยๆ แต่เอาจริงตอนฉันเห็นแวบแรกนะบอกเลยว่าอ้าวนี่มันคนไทยชัดๆ ท่านต่อมาครับบอกว่าคนที่ใส่ชุดสีม่วงในรูปที่สองจริงๆคือคุณขวัญอุสามณีแถมตอนอยู่โรงเรียนฉันยังปลื้มเธอหนักมาก ท่านต่อมาครับกล่าวว่า เราเองก็คนเอเชียนะแต่ทำไมบางคนมีคิ้วหนาตาโตโครงหน้าชัดขนาดนั้นหรือว่านี่คือสายพันธุ์พิเศษในล้านคนอันต่อมาครับก็ได้สงสัยนะครับว่าเอ๊ะนี่ใครกันคะหน้าตาเหมือนเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีเลยแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับว่าอ๋อนี่คือมินนี่ G-Idle ไอดอลสาวชาวไทยที่สวยแบบปังปุริเย่แล้วก็มีคอมเมนต์คนจีนถึงกับบอกครับว่าโอ้ยสวยกว่ามิสฮ่องกงซะอีกคอมเมนต์ต่อไปครับดาราไทยสวยแบบจัดเต็มจริงๆนะดูแล้วทนไม่ไหวเพราะว่าสวยทุกมุมเป๊ะปังไม่มีช่องให้ติเลย อันต่อมาครับบอกว่าต้องยอมรับว่าวงการบันเทิงไทยชนะเลิศเด็กๆบ้านเรานี่หน้าตาธรรมดาธรรมดาแต่ฝีมือการแสดงก็ยังไม่ถึงครึ่งของพวกเขาเลย อันต่อมาครับก็ได้บอกว่าผมต้องบอกเลยว่าวิสัยทัศน์ของวงการบันเทิงไทยดีกว่าคนในประเทศของเราเยอะมากท่านต่อมาครับก็ได้บอกว่าแต่ละคนก็มีเสน่ห์เฉพาะของตัวเองจริงๆไม่มีใครซ้ำแบบทุกคนคือสวยจนตะลึงคนต่อมาครับก็ได้บอกว่าพอเห็นความงามของดาราไทยแล้วบอกตรงๆเลยว่า ไม่สามารถอิงกับดารารุ่นใหม่ของจีนได้เลยจริงๆท่านต่อมาครับก็ได้กล่าวว่าคนสุดท้ายสวยจนต้องหันกลับไปดูซ้ำหน้าตรงก็เป๊ะด้านข้างก็ยังสวยเวอร์แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาขายนะครับว่าไปดูซีรีส์หลงไฟสิเรื่องนี้เธอเล่นเป็นนางเอกนะคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าทำไมการแต่งหน้าของกวงหลิงหลิงถึงต่างจากคนอื่นขนาดนั้นแล้วก็มีคนเข้ามาให้คำตอบนะครับว่าอ๋อเพราะว่าวันนั้นมีพระนางสงกรานต์หลายเวทีหลิงหลิงเลยได้แค่เข้าร่วมงานไม่ได้เป็นตัวหลักเลยเน้นแต่งเรียบๆจากเวทีอื่นคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าอยากรู้เลยว่าเครื่องประดับที่ใส่ในงานสงกรานต์เป็นของแท้ไหมหรือว่าเป็น prop แต่ก็ดูหรูหราเกินจริงคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าคนแรกที่โผล่มานี้สายตาดูแรงมากมีความเป็นนักรบหญิงแฝงอยู่ในแววตาเลยคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าฉันไม่สนใจหรอกใบเฟิร์นคือที่สุดส่วนกวงหลิงหลิงคือสวยเป็นอันดับสองแต่ก็คอมเมนต์ปิดท้ายแบบขำๆครับว่าฉันควรใช้เครื่องสำอางอะไรดีถึงจะทนไหวในอากาศร้อนแบบสงกรานต์ไม่อยากให้หน้าเยิ้มตอนโดนสาดน้ำเลยก็จบกันไปแล้วครับกับเรื่องราวสุดปังของนางสงกรานต์ไทยที่สวยจนทำเอาชาวจีนในโตอิงถึงกับตะลึงไปกันทั้งแพลตฟอร์มครับไม่ว่าจะเป็นใหม่ดาวิกาที่ใครๆก็บอกว่าเหมือนเจ้าหญิงในเทพนิยายใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่ยังคงครองตำแหน่งนางเอกขวัญใจชาวจีนตลอดกาลมินนี่ภัณฑิราที่สดใสจนแฟนจีนบอกว่าอยากเรียนภาษาไทยเพราะเธอแล้วก็ปิดท้ายด้วยดาวรุ่งดวงใหม่หลิงหลิงที่มาแรงจนกลายเป็นขวัญใจคนจีนแบบไม่ทันตั้งตัวครับสิ่งที่เราเห็นจากกระแสครั้งนี้ครับคือความงามแบบไทยๆไม่ได้อยู่แค่ในบ้านเราอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นวัฒนธรรมส่งออกไปทั่วเอเชียเป็นเสน่ห์ที่น่าจับใจไม่ว่าจะผสมผสานความคมแบบตะวันตกความละมุนแบบตะวันออกมันทำให้ดาราไทยมีความพิเศษแบบไม่เหมือนใครจริงๆครับแล้วคุณล่ะครับคิดว่าใครคือนางสงกรานต์ในใจคุณหรือว่าชอบทุกคนเท่าๆกันเลยครับก็คอมเมนต์เข้ามากันด้านล่างเลยครับถ้ามีเรื่องเล่า ถ้ามีเรื่องราวไวรัลเกี่ยวกับประเทศไทยอีกแอดก็จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ